สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 80 พรรษา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ วันนี้เวลา 17:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลฉลองพระชนมายุ 80 พรรษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปพระเคราะห์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาคณะประธานสงฆ์จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประเคนพัดรองที่ระลึกแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะอีก 80 รูปทรงศีลจบพระสงฆ์ 81 รูปเจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระชนมายุสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะประธานสงฆ์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์อีก 80 รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา อันหนึ่งเมื่อเวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระกุศลฉลองพระชนมายุ 80 พรรษาเมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรและเสด็จไปทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีฉลองพระชนมายุ 80 พรรษาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จากนั้นทรงจุดเทียนหน้าพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและเทียนบูชาเทพดานพเคราะห์และเสด็จไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวังเสด็จไปยังหอพระสุลาลัยพิมานทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการถวายราชสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปสำคัญเสด็จไปยังหอพระธาตุมนเทียนกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและพระบรมอัฐิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงจุดธูปเทียนถวายราชสักการะพระสยามเทวาธิราช